ลิปวินดาแจก Robux เฮ้ยพี่ อยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้าผมมีแล้วอ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruit King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ดให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเสียงคลิปนี้ดังนะ แต่พวกคุณลืมเปิดเสียงนะ เปิดเสียงก่อน ฮัลโหล เอ้ยหูแตก เราเล่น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 แน่หยอกเล่นนิดหน่อยเองสวัสดีทุกคนเลยนะครับอย่างนี้เกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Blox Fruit นะครับผมวันนี้กลับมากับสปอยอัปเดตอีกแล้ว นะครับ แต่มัน ผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวผมจะเอาอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปให้ นะครับ จะเป็น แอดมินนะครับแอดมินมาลงเซิร์ฟในอัปเดต17 นี้นะครับ มีอะไรบ้างต้องอาจจะอยากรู้นะ ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาใน YouTube นะครับผมเลื่อนเจอแหละนะ ทุกคนจำปีที่แล้วได้ไหม ตอนคริสต์มาสปีใหม่อ่ะ ที่ผมเคยทำคลิป ฝน ละไม้ปีศาจไปอ่ะ ที่มันเป็นฝนปีศาจลงมาเยอะๆอ่ะ นั่นแหละ คือมันมาอย่างนี้พี่ครับแล้วผมจะเติมได้ยังไงครับ อันดับแรกเลยคือเลิกเข้าเซิร์ฟ VIP ครับเซิร์ฟ VIP นี่คือเขาคงไม่วาร์ปมาหาคุณแน่ๆนะครับเข้าเซิร์ฟธรรมดาครับ แล้วก็ดวงแค่นั้นเลย มีแค่ดวง ไม่ต้องมีอะไรมากครับเข้าเกมมาแล้วก็มีแค่ดวงนะครับ ถ้าดวงดีเขาก็อาจจะเข้าพี่ครับแล้วเราจะดูได้ยังไงครับว่าเขาเป็นแอดมินหรือเปล่าเออนั่นดิเขาจะดูเราอยู่ได้ไงวะถ้าเขาแบบ เปลี่ยนชื่อมา เออ ถ้าเขาเปลี่ยนชื่อมานะครับเราก็กดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดูก็จะเห็นนะว่าเขาเป็นชื่ออะไรนะในเกม ต้องไปโลก3มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องไปโลก3เออมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวนะผมลืมลิปอินดาหรือว่านี่วะลิปอินดาลิปอินดาแจก Robux เฮ้ยพี่ ลิปอินดาแจก Robux อะไรมึงบ้าเปล่าตัวปลอมหรือเปล่าครับลิปอินดาอะไรจะมาแจก Robux จริงไหม อันนี้คือเรื่องจริง 100% แล้วคนที่แจกก็คือลิปอินดาจริงๆพี่ครับ มึงบ้าไปแล้วเจ้าของ Blox Fruit จะมา แจก Robux ทำไมครับเขาก็เอา Robux ไปใช้ไหมอ้าวงงไหมงงกูก็งง ฟังก่อนเดฟังก่อนอย่าเพิ่งเม้นคือกูรู้ว่ามึงกำลังจะเม้นด่าแต่แป๊บนึงอย่าเพิ่งอยากฟังต่ออ่ะถ้าอยากฟังต่อกดไลค์ก่อน อ่ะไม่กดกูไม่พูดต่ออ่ะกดแล้ว จะบอกว่ากูยังไม่ได้กดทำไมคลิปไปต่อคือมันเป็นคลิปวิดีโอน่ะกูก็พูดไปงั้นแหละตามภาษาคนที่เล่นไม่ออกอะพูดไปเรื่อยอ่ะ <laughs> นะแน่จะกด dislike อะดิแล้วแต่ครับจะกดก็กดกดไม่กดคือก็ไม่เห็นอยู่ดีครับเพราะว่า dislike มันปิดไว้นะตอนนี้คือผมอยากจะลองเปิด dislike กลับมาอีกรอบนะแต่มันเปิดไม่ได้ว่ะ เปิดไม่ได้นะครับนะก็จะฟังต่อก็กดไลค์กด subscribe นะแล้วก็กดเป็นจอใหญ่ด้วยแล้วกันกดกระดิ่งก่อน นะถ้าใครไม่ดูแล้วก็ทิ้งไลค์ไว้ทิ้ง subscribe ไว้คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากจะ ดูแล้ว นะครับผมเมื่อกี้เราพูดเรื่องอะไรวะ <laughs> ลืมใช่เรื่องแจก Robux ป่ะ น่าจะใช่มั้งนะครับก่อนเราจะเข้าเรื่อง Robux นะครับ พี่ ทำไมมึงไม่พูดเรื่อง Robux ก่อนล่ะกูอยากรู้มันคืออะไรอ่ะไม่บอกเดี๋ยวเราไปดู spoil อัปเดตก่อนดีกว่านะครับ spoil อัปเดตตอนนี้มี2อย่าง นะครับมี2อย่างหลักๆเลยนะครับจะเป็นเรื่องโมเดลผลปีศาจนะครับแล้วก็ท่าใหม่ อีกแล้วจำได้ไหมว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะ rework ท่าการต่อสู้ก็คือคาตานะไปใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกอะมันมีอีกอะที่เขาแบบ remodel อะเอ้ย re-animation นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ละว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ในการอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราไปดู spoil ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่อง Robux กันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปพูดถึง ผลไม้ฝน ผลไม้ปีศาจนะนั่นแหละช่างมันเถอะนะไป โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาที่ทวิตเตอร์ของลิปอินดาแล้วนะครับเป็นเนสังสาระนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันพีชเลยนะ นี่นะครับที่ผมบอกไปก็คือเป็นการ remodel ผลนะครับนี่ remodel ผลเปียบแต่ผลแบบนี้นี่เกมอื่นเขาก็ใช้กันนะก็ช่างเกมอื่นเขาไปครับนี่มันคือเกม Blox Fruits นะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยก่อนที่มันจะเข้า Blox Fruits เนี่ย ผลปีศาจก็เป็นโมเดลวงกลมๆ ธรรมดา นะวงกลมธรรมดาใครที่นึกไม่ออกก็ลองดูคลิปผมเมื่อประมาณ2 หรือ 3 ปีที่แล้วเนี่ยแหละลองเข้าไปดู นะว่าผลมันเป็นยังไงนะครับ และอัปเดตนี้เนี่ย ผมขอเดาไว้หนึ่งผลขวาน่าจะเป็นผลกิโลกรัมและผลซ้ายน่าจะเป็นผลได้ ผมเดานะ อัปเดตหน้าเนี่ยผลไม้ปีศาจเราจะปรับโมเดลแต่ไม่รู้ว่าจะปรับทุกผลหรือเปล่านะครับและทุกผลจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงยังเป็นความวันพีซอยู่หรือเปล่ายังเป็นความ Blox Fruits อยู่หรือเปล่า อันนี้ก็รอดู อ่ะนี่ อันนี้คืออะไร Talent จุด Roblox อันนี้คืออะไรครับเข้าไม่ได้ นี่ครับ ทุกคนเห็นปุ๊บน่าจะรู้เลยว่ามันคืออะไร มันคือท่า dash ครับ ที่ดูนี่คือน่าจะเป็นท่า dash ไปทางขวา เนี่ยครับเพราะว่าไอเขาเรียกว่าอะไรอะควันมันมาจากทางขวานะครับน่าจะมีการ rework ท่า dash ใหม่นะครับ เทคก็เจ๋งอยู่นะตอนนี้ท่า dash มันค่อนข้างไม่มีอะไรก็แค่เป็นตัวละครพุ่งไป ใช่ไหมมันแค่แบบพุ่ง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 มันไม่มีโมเดลอะไรนะครับก็อาจจะเพิ่มอันนี้เข้ามานะครับ คอมเมนต์เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมี ฮาคิราชันเข้ามานะครับหรือมันจะไม่มีอ่านคนตอบกลับดิ ไม่โอ้ เนี่ยอาจจะไม่มีอะใครที่รออยู่ก็อย่าไปหวังนะอาจจะไม่มีเนี่ยโอเค นี่ นี่เลยนะครับที่ผมบอกว่าลิฟอินดาแจก Robux นะครับลิฟอินดาแจก Robux นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มลิฟแฟมิลี่เนี่ยมี Robux เหลืออยู่นะครับ 15,923 Robux นะครับแล้วเขาไม่ได้ใช้นะครับเขาก็เลยจะมาแจกนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาแจกเป็นยังไงนะแจกเป็น100ต่อคนป่ะผมไม่รู้นะว่าเขาแจกยังไงนะครับเงื่อนไขนะก็คือต้องอยู่ในกลุ่มลิฟอินดานะครับลิฟแฟมิลี่นะครับมากกว่า1สัปดาห์นะครับตามกฎของ Roblox ก็คือต้องมี การเข้ากลุ่มเนี่ยมากกว่า1สัปดาห์นะครับถึงจะสามารถโอน Robux ให้กับคนในกลุ่มได้ นะครับคนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็นี่ครับมีประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับคนที่ได้ Robux ไปนะครับวิธีการร่วมกิจกรรมนะก็คือกดตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เขียนชื่อตัวเองลงไปนะครับแต่มันนานแล้วนะมันตั้งแต่18 April แล้วตั้งแต่18เมษายนแล้วนะครับนานแล้วเนาะพี่ครับมึงไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้วะ ก็ผมไม่ได้เข้าทวิตเตอร์เขาขอโทษ ขอโทษนะแล้วก็อัปเดตหน้านะครับจะมีระบบแบบลึกลับระบบใหม่เหรอระบบลับน่าสนใจมีอีกปะไม่มีแล้วนะอันนี้เป็น inventory ธรรมดา นะครับนี่ เป็นไงผมพูดแล้วผมบอกแล้วนี่เขาแจก Robux จริงๆเนี่ยลึกวินดาแล้วแจกตั้ง 15,923 Robux นะครับถ้า คลิปนี้จบไปแล้วมีคนแอบอ้างแจก Robux เนี่ยคือมึงโดนหลอกนะครับคือเขาจบไปแล้วนะครับสำหรับการแจก Robux ไม่มีแล้วนะใครที่โดนแอบอ้างก็โดนโกงแล้วมาบอกผมว่าผมโดนโกงนี่ก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้เรื่องนะเพราะว่ามันจบไปแล้วนะครับลิบินดาแจกหมดไปแล้วอาจจะมีล็อกหน้าแต่ผมไม่รู้ว่านานขนาดไหนอาจจะมีแจกอีกหรือเปล่า นะครับโอเคครับผมมาเรามาถึงที่ ฝนผลไม้ปีศาจเนี่ยเป็นคลิปจาก Neo Azura นะครับผมเปิดเจอมานะครับนี่ ดูครับผลปีศาจเต็มเลยนะครับแต่เราไม่ได้เห็นตอนที่ผลปีศาจมันร่วงลงมานะนี่แต่เราก็เห็นนะว่ามันมีผลปีศาจ drop ลงมา เต็มเลย นะครับ ดูดิ เยอะมากอะ เยอะมากอะ ใครที่ได้ไปนี่ คือเก็บเข้ากล่องสบายอะเอาไป trade เอาไปแลกของอะโอ้โหดูดิอิ่มอิ่มอะอิ่มอิ่มอะ โอ้โห ส่วนตัวผมนี่ไม่โอ้โหดูผลเขาดิ ผลเขาโคตรเยอะ ส่วนตัวคือผมไม่เคยนะครับผมไม่เคยเจอนะแบบเนี้ยไม่เคยเจอแอดมินเข้ามาในเซิร์ฟเลยนะครับโชคไม่ดีมั้งหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ นะครับก็ยังมีอีกนะยังมีอีกนะใครอยากดูคลิปก็ไปดูที่ช่องเขา ดีกว่านะครับ Neo Azura นะครับ นี่นะครับ เยอะมากนะ ตอนนี้ผลเริ่มหมดแล้วเขาวิ่งเก็บมาเขาวิ่งเก็บผลมาเริ่มหมดแล้วนะครับนี่เขาก็เอาผลมา เก็บนะโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โห โอ้โห ผลแบบผลตันอะผลตันเลยถ้าผมได้แล้วผมจะเอามาแจกเลยเอาจริง อือหือ อือหือ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นที่เขาเก็บผลนะ เป็นไง ผมอยากเจอกับมีใครเคยเจอไหมครับถ้ามีใครเคยเจอก็เม้นบอกได้นะก็คลิปประมาณนี้นะครับถ้าคลิปฝากที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็สวัสดีครับผมเย้